เอาละครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม FIFA 15 นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ แพ็คละ 100,000 ตอนนี้มีอยู่ 1 ล้านก็จะ กี่แพ็คดี เท่าที่แบบ เท่าที่เปิดได้แล้วกันจะเอาทั้งหมดเลย <laughs> มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วครับ เป็นแพ็ค Jumbo Player Pack อะไรจำอ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ โอเคครับ เราไม่รอ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แพ็คแรก แพ็คแรก เอาให้มันคุ้ม เอาให้มันคุ้ม แพ็คแรก เปิดมา แทบสิ้นหวังครับ แทบสิ้นหวัง แต่ละตัว โอเคครับ มาแพ็คที่2เลยดีกว่า แพ็คที่2 ต้องบนไหม <laughs> ต้องไหว้ไหม แพ็คที่2เนี่ย ขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อย แพ็คละ 100,000 เนี่ย แพ็คละ 100,000 ขอดีๆหน่อย เปิดมา โอ้โห ดวงนี่ หมาไม่กินแล้ว โอ้โห แต่ละตัว ขายไป ใช้อะไรไม่ได้หรอก <laughs> อะไรดี แพ็คที่3แล้ว โอเค ผมว่าผมเปิด 10 แพ็คดีกว่านะ น่าจะถึงอยู่ โอเค วันนี้จัด 10 แพ็คแล้วกัน มาสักตัวเหอะ มาสักตัว ตัวดีๆอ่ะ อยากจะร้องไห้ โอ้โห แต่ละตัว สิ้นหวังเลยครับ จบ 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 แพ็คที่4 แพ็คที่4ละ อะไรนี่ เปิดมา อ๋อหอ อะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนี้ เหี้ยเลย เปิด นึกว่าจะได้เลยดีๆนะ แพ็คละ 100,000 เนี่ย แพ็คที่5แล้ว อีก5แพ็ค ถ้าไม่นับนี่ก็อีก5แพ็คนะครับ แพ็คที่5แล้ว แพ็คที่5 ขอดีๆ โอ้โห inform ไม่จัดไป โอ้โห แต่ได้ inform ที่แบบ inform ยังไง ก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ inform ตัวนี้ ถือว่าไม่เลวร้ายนะแพ็คเนี้ยไม่เลวร้ายไม่เลวร้าย ใช้ได้อยู่ ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ใช้ได้ใช้ได้ เบนาเทีย เอาเบนาเทียเก็บไป เร็วเร็ว โอเคครับแพ็คที่6ครับจังหวะนี้ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ใช้ไป5แพ็คแล้วได้เพิ่งจะได้ inform มาตัวหนึ่งโอ้โหเปิดมาเปิดมา มุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์โอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ไม่เลวร้ายไม่เลวร้ายได้โทมัสมุลเลอร์เนี่ย ตัวพลิกเลย มีอะไรอีกไหม ไม่มีละโอเค โอเคครับแพ็คที่7แพ็คที่7แพ็คที่7แล้ว เปิดมาแพ็คที่7ขอตัวดีๆเอาว่ายว่ายว่ายกราบกราบเลยกราบ ตัวดีๆตัวดีๆไหมตัวดีๆขอสักตัวเหอะ เปิดมาเปิดมาเปิดมาลุ้นละลุ้นละโอ้โห จวนมาต้าหรือเปล่าอ่านผิดไหม มีป๊อกบาร์แล้ว เอามันออกไป <laughs> จอนมาต้า งั้นอะ เป็นนาเทีย ป๊อกบาร์เหมือนจะเจ๋งนะ แต่ว่าไม่น่าเจ๋งอะป๊อกบาร์ขายไปเถอะ ชึบ โอเคครับแพ็คที่8แพ็คที่8ถ้าไม่รวมแพ็คนี้ก็2แพ็คสุดท้ายขอดีๆหน่อยดิโอ้อะไรอ่ะ เปิดมา สักตัวสักตัว การ์ดเขียว ใช้ได้เปล่าใช้ได้เปล่า ใช้ได้ไหม อ๋อมันเป็นตัวที่เคยมีอยู่แล้วนี่เอามาเพื่ออะไร โอ้ย จะเจ๊งไหมเนี่ยน่าเจ๊งนะ มาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยตาย แพ็คที่8แพ็คที่8แล้วใช่ปะโอเคแพ็คที่8แพ็คที่8ป่ะเนี่ย ว่าไง จำผิดแล้วเอามึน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 เลยเปิดน่าจะแพ็คที่8ละ มึนแล้วมึนแล้ว เปิดมา เปิดมา โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผมนี่แทบเงิบ มันคือตัวอะไร ขายไปเถอะ อะไรมันจะดีอย่างนี้ แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้าย ยังไงก่อนดี ยังไงตอนดี เราต้องค่อยๆ รอแพ็คสุดท้ายแล้ว ต้องมีลีลา ลีลาสักหน่อยก่อนเปิด ชึบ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  ลีลา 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 ต้องออก กดผิด กดผิด แล้วก็กดค้างไว้ เหมือนตีบวกฟีฟ่า เกี่ยวได้เหรอวะ กดไป ดีสักตัวเหอะ รอ มา แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้าย โอ้โห ตัวอะไรมานี่ โง่โห อย่างเจ๋ง โห แพ็ค เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ คลิปนี้ใช้ได้ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห มีแถมด้วย โอ้ย แต่ละตัว ใช้ได้ ใช้ได้ แพ็คนี้อะ ใช้ได้อยู่นะ แพ็คเนี้ย โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เราไว้มาต่อ part หน้านะครับ สวัสดีก็ บ๊ายบาย